หนึ่งในกองทัพอาร์มี่เขาด้วยเราเป็นไงบ้างกับความ
โอ้ย รู้สึก อย่างที่อย่างที่บอกนะครับเป็นเป็นเป็นเกียรติสุดๆ
อืม
เพราะว่าผม จริงๆผมผมรู้จักโจ แล้วก็โจโจเป็นคนที่แบบว่าก็ จะ
จัดงานที่อะไร
รับผิดชอบ
อ่า
จัดงานนี้แล้วก็ตอนแรกผมก็แค่แบบอยากจะช่วย อยากจะไปงานที่วันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ แต่พอแบบเราไปคุยไปคุยมาเอ่อก็มี press conference ด้วย แล้วก็ผมก็ ก็อยากจะอยากจะช่วยด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าโอเค ผมสามารถแบบพูดได้ เต็มปากเต็มใจว่าแบบมาที่นี่เพื่อช่วยให้ให้โปรเจกต์นี้มัน เกิดประสบความสำเร็จ
สำหรับวง BTS ในความจำความรู้สึกของเราเป็นไงครับ
อะไรนะครับ
สำหรับความรู้สึกต่อวงต่อวง BTS
สาวโอ้ คือ เขาเหมือน โอ้ my gosh เหมือนไอดอลไอดอลผมเลยอ่ะ
อ่าครับ
คือที่ผมลืมพูดไปด้วยก็คือ วง BTS เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนครีเอทีฟ ในไทย ทั่วโลก นักแสดง ศิลปิน นักร้องต่างๆ เขาเป็นเขาเป็น inspiration แล้วก็เป็นตัวอย่างที่แบบว่ายิ่งใหญ่ ทำให้เราทุกคนแบบว่า ถ้าเราทุ่มเท ทุ่มเทกับสิ่งที่เรารัก ถ้าเราตั้งใจฝึกทุกๆวันเราสามารถทำ the unachievable ได้ เราสามารถไปไปได้ไกลมากๆนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกว่า
แสดง
BTS มันมีความหมายให้กับให้ให้กับหลายๆคนมากให้กับผมด้วย
มันก็เป็นส่วนในแรงบันดาลใจให้ให้ลุคด้วยเหมือนกันในการทำงาน
ใช่ครับ เพราะว่าคืออย่างอย่างที่บอกด้วย soft power ของ BTS มันทำให้แบบว่า โอ้โห ทั่วเอเชีย ทั่วโลกรู้จักรู้จักกับ แบบวง วง BTS แล้วก็ประเทศ เกาหลีใต้ด้วย แล้วก็ผมผมก็ เฮ้ย ผมถ้าผมฝึก ผมผมอาจจะแบบไปไปได้ไกลมาก ใช่ครับ
พอพอนิสานของ BTS จะมาจัดที่ไทยที่เมืองไทยครั้งเนี้ยลุคมีความตื่นเต้นไหมที่อยากจะอยากจะมาเห็นอยากจะมาดูอะไรในงานนี้
อ๋อก็ คืออย่างอย่างแรกก็คืออยากดู วี อาร์ concert อยากให้ทุกคนมามาดู วี อาร์ concert เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าว่าไม่ เป็นค่อนข้างใหม่ เป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ทุกคนที่ได้แบบเข้าไปในในห้องนั้น แล้วก็ใส่แว่นนั้นก็คือโอ้โหจะไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราแบบเห็นเขาจริง ๆ อยู่กับเขาจริง ๆ ใกล้ชิดกับเขาจริงๆอะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นกับการที่จะที่จะไปทำอันนั้นด้วย แล้วก็ให้ให้เพื่อนเพื่อนรอบข้างทุกคนในที่สามารถไปได้ที่เป็น BTS Army หรือว่าที่แบบว่าพอจะได้ยินอะไรบ้างเกี่ยวกับ BTS แต่ว่ายังไม่ยังไม่แบบเป็นแฟนคลับขนาดขนาดนั้นก็อยากจะเข้าไปไปชมด้วย
เราเองไปดู พร้อมกับแฟนๆได้ไหม
ใช่ครับก็ก็วันที่ ยี่สิบเก้า เดี๋ยวผมผมจะเป็นอาจจะเป็นรอบแบบรอบแรก ๆ เลยที่ได้ไปได้ไปดูอะไรเงี้ย ครับผม
งานนี้กันก่อนเลย
ฝากงานนี้ก่อนเลย
อะไรนะครับ
ฝากฝากชวนชวนมา
เชิญชวน
โอเค
งานนี้ครับ
ก็ฝาก ex- exhibition ของของเราด้วยนะครับ B Star Verse อ่า Exhibition วี อาร์ Concert นะครับ มันเป็นอะไรที่ถ้าเข้าไปดูก็จะรู้สึกรู้สึกว่าเอ้ย เราใกล้ชิดกับ BTS ได้ในขณะที่เขาเขาไม่อยู่อ่าเขาก็ไปไปในประเทศของเขาอ่าแล้วก็จะได้แบบรู้สึก อุ่นใจคลายความคิดถึงที่เราอาจจะมีให้กับเขาที่ไม่อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจอุ่นใจแล้วก็ have a great time, it's gonna be a great time นะครับ
ลุคเองปีนี้มีงานอะไรผลงานอะไรเราได้ติดตามกันบ้างครับสำหรับตัวเอง
ตอนตอนนี้ของเรื่องเรื่องละครยังไม่แน่ใจอะครับ แต่ว่ามี เอ็ม วี ที่เพิ่งถ่ายไป ที่จะเป็นแบบแนวใหม่แปลกใหม่ด้วยที่แบบว่าเป็นแนวตั้ง
ตั้งอ๋อไม่มีแนวตั้ง
อ่าห้าเรื่อง
อ่า
หนึ่งนาทีต่อเรื่องใช่ครับเป็นเพลงเพลงห้าเพลงเพลงเศร้าหมดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฝากติดตามดูใน ไอ จี ลุคนะครับเดี๋ยว
ศิลปินอะศิลปินของเป็นเพลงของใครอะลูก
อ่า จี เอ็ม เอ็ม ครับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy
อ๋อแต่ยังบอกไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อจังหวะเป็นเป็นโปรเจกต์อะไรอะที่แบบว่าเป็น
แนวตั้งเหรอเป็นเอ็ม
แนวตั้งอะเออ
วี แนวตั้งเหรอ
ใช่ใช่ใช่แนวตั้งเพื่อที่จะลงในเอ่อ TikTok หรือเอ่อ Reel ให้มันแบบไปไวรัลง่ายขึ้น
แต่การทำงานแบบนี้มันยากนะเพราะว่าด้วยมุมกล้องอะไรหลายๆอย่างเนาะการทำ
ประมาณนี้ ตอนแรกคิดว่าจะยากแต่พอแบบพอไปถ่ายในวันนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกยากมาก
อืม
แล้วก็เออเราก็มีเล่นกับปันปันด้วยปันปันก็ก็เก่งมากเหมือนกันนะครับ
อ่า อ่าฮะ เป็นเพลงใหม่หรือเพลงเก่าที่ที่ที่ทำเพลงใหม่เพลงใหม่เลยเหรอ
เพลงใหม่ ใช่เพลงใหม่ สั้นมากสั้นหนึ่งนาทีนะ
เออเพลงแค่หนึ่งนาเพลงหนึ่งหนึ่งนาที
เพิ่งหนึ่งนาที ใช่เป็นอาจจะเป็น experiment ว่าในอนาคตเราก็จะทำแบบ พี อาร์ promotion แบบว่าอาจจะทำเพลงแบบเต็มเพลง แต่ว่าโปรโมทแค่แบบว่าหนึ่งนาที อะไรอย่างนี้ครับ
มันเป็นเพลงของใครหรือว่าเป็นเพลงของเรา
อ่า จี เอ็ม เอ็ม Grammy เพลงของ จี เอ็ม เอ็ม ที่ที่เราแสดงในใน เอ็ม วี นั้นนะครับ
ก็คือหลากหลายศิลปินของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy
ครับครับ
อ่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ไหมคะ
อะไรนะครับ
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์สำหรับลุค
ใช่เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ ก็เคยเล่นเล่น เอ็ม วี มาก่อนเนาะแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบว่าต้อง เก็บความรู้สึกหลาย ๆ อย่างภายในภายในหนึ่งนาที
อ่า
อ่ามีบางบางเรื่องที่แบบว่าเป็น one shot ยาว ๆ ที่แบบว่าต้องต้องเล่นแบบครบรสภายในแบบอ่าระยะเวลาสั้นก็น่าสนใจ ครับผม
แล้วอย่างช่วงนี้เรายังฟิตหุ่นหนักยัง อยู่ไหมเรื่อยๆเนาะ
คือเอาเอาง่าย ๆ คืออยากทุกคนสามารถฟิต ฟิตหุ่นได้เรื่อยๆ นะครับ รวมถึงผมด้วย ผมก็ต้องแบบว่าเข้ายิมบ่อยเอ่อหรือไม่ก็เล่นเล่นกีฬาทุกทุกกีฬาที่ชอบ เพื่อที่จะทำให้แบบเราฟิต จริงๆ เป้าหมายก็คืออยากจะแบบ ฟิตฟิตมากๆ อยากให้แบบมี
อันนี้
มาก
มี
ยังไม่พออีกเหรอ
ไม่อีกเหรอ
มีแบบซิกแพคมีแบบว่า <laughs> ที่แบบว่าสามารถถอดเสื้อแล้วก็แบบทุกคนแบบวูอะไรเงี้ย
แต่แต่ทุกวันนี้น้องๆใน จี เอ็ม เอ็ม เขาก็แอบหวั่นในหุ่นของเธออยู่แ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเขาก็ exaggerate
หลายคนก็ดู เออหลายคนก็ดูเราเป็นไอดอลอยู่นะใน จี เอ็ม ที วี เนี่ย
เอ่อ
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆหลายคนอยู่นะเราเนี่ย
เอ้ยดีมากดีมาก
เออ
ก็ยินดีที่ได้
มีไหมครับแบบมีน้องๆมาแบบปรึกษา
เออมาปรึกษาอะไรเงี้ย
มีอะไรอย่างนี้ไหม
มีจริงๆมีเยอะมากคนแบบว่าถถามว่าเฮ้ยแบบอยากจะลดน้ำหนักจังแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำแบบว่าโอเคมันอยู่ที่ว่า มันอยู่ที่การกินมากกว่า คือเราสามารถผอมได้ โดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายหนักด้วยมันอยู่ที่การแบบกินถ้าแบบ ลอง intermittent fasting ลองแบบกินน้อยลงแต่ว่าอาจจะแบบรวมทีเดียวแบบช่วงสี่โมงเย็นก็จะกินแบบ แคลอรี่ทั้งหมดในในวันนั้นเราก็จะแบบกินอะไรก็ได้แต่ว่าห้ามแบบห้ามใจสุดๆให้แบบไม่ได้ไม่ได้กินตั้งแต่เช้าจนถึงสี่โมงเย็นอาจจะเป็นวิธีหนึ่งหรือ กินเล็กน้อยตลอดเอ่อตลอดวันได้แต่มัน อ่าไม่ไม่ควรกินแป้งเยอะไม่ควรกินแบบน้ำตาลเยอะอะไรอย่างนี้ครับแบบลองกินโปรตีนสลัดบ้างครับ
ก็แชร์เคล็ดลับพวกนี้ให้น้องๆไป
ใช่ครับใช่
ของเราถือว่าเป็นคนข้างเสพติดการออกกำลังกายเสพติดเรื่องหุ่นอะไรอย่างนี้ไหมหลายๆคนเป็น
อ่ะ เอาสิเลย
ก็ มันมีบางวันที่รู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็วันที่รู้สึกเออโอ้ย
เออ
<laughs> ทำห้ามใจห้ามใจตัวเองไม่ได้ต้องกินเพราะว่าชอบครับ
เออ เออ แต่ก็พยายามดูแลตัวเองไว้ตลอดเวลา
ใช่ใช่
ที่จริงโปรเจกต์
ผิรวมถึงผิวผิวหน้าด้วยทุกอย่างด้วย
อ่า ช่วง หลายหลายปีที่อยู่ในเมืองไทยสำหรับลูกเป็นไงบ้างกับการทำงานที่นี่
สุดยอด
อืม
ไม่ คือรักรักประเทศ มาก
เออต้องมาด้วย
รักกับการทำงานที่นี่รักกับการอยู่ที่นี่ก็ซื้อบ้านที่บางนาแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
เนี่ยฮะการการได้ซื้อบ้านแล้วอะไรเงี้ย
ซื้อบ้านแล้วเรียบร้อยผมก็
ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกสัก เร็วๆนี้เดี๋ยวก็ apply สมัคร permanent resident นู่นนี่นั่นครับ
อ๋อ คือเราจะไปเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นคนไทยเลย
ถ้าเป็นไปได้นะมันก็จะก็จะช่วยหลายๆอย่างในการทำทำงานทำธุรกิจ
อ่า
อ่า เรื่องวีซ่าก็ไม่ต้องแบบอะไรกังวลอะไรมากนะครับ
ได้ ปล่อยไม่ต้องต่อย
ใช่
จริงๆเราเราเราเริ่มได้คุยกับใครบ้างหรือยังเรื่องการที่เอออยากจะเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นคนไทยอะไรเงี้ย
อ๋อคือคือมันตอนนี้กฎหมายมันเป็นแบบว่า เหมือนประเทศไทย ยังไม่อนุญาตให้ ให้เปลี่ยนใช่ไหมให้แบบถือสองชาติ
อาจจะคือสองสัญชาติได้
เออ เหรอเอาเปลี่ยนเมืองไทยได้เหรอ ก็ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนั้นก็ก็อยากจะได้แบบนั้น
อืม
ใช่ของเมย์ก็ ครับผม อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคครับเรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะถามเรื่องความเออจะถามเรื่องความรักพอดีลืมเลย อ่ะลูกขาหนึ่งสองสามไม่ทัน เจออีกทีขาลืมใช่ไหมครับ เธอต้องแต่งงานกับคนไทยแล้ว
แล้วเดี๋ยวมองด้านซ้าย ค่อยมองนะ อ่าอันนั้นกล้องงามนะลูกนะลบคนใส่แว่นอ่า